สวัสดีครับมาพบกับแกรมเด็กเกรียนนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปอ่านหนังสือกันนะครับ จะมาอ่านหนังสือให้ฟัง กันนะ ยินดี ยินพระ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ยินพระราชดำรัสตรัสไว้ เนื่องทรงได้ครองแผ่นดิน ถิ่นสยาม หฤทัยพระ พระ พระ สุดดุจเพชรงาม ดำเนินตามบุก บุกกษัตริย์ ขัตติยา ณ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  วันที่เจ็ดสิบ ปีที่ผันผ่าน เป็นพยานประจักษ์ได้ไม่กังขา ทั้งนามธรรมรูปธรรมนำพัฒนา แม้ลำบากพระกายทรงฝืนทน ทุกอย่างก้าวรอยพระบาท เสด็จไป ทั่วท้องถิ่น แดนไทยทุกแห่งหน ทรงรู้จริงเห็นแจ้งแหล่งยุบล ทรงคิดค้นหาทางช่วยด้วยเมตตา ทรงคิดโครงการพระสารรัฐ ช่วยขจัดทุกภัย ทั่วทิศา เป็นผลงานแดนทัศทรง พัฒนา เพื่อให้เล่าชาว ชาวประชาสุขสำราญ นับเป็นพันโครงการ การงานช่วยราช ช่วยราช เสด็จพระพานแดนดินทุกถิ่นฐาน พระราชินี พระบรมวงศ์ทรงช่วยงาน ส่งเสริมด้านนานาสารพัน สนับสนุนงานฝีมือของท้องถิ่น ให้สร้างศิลป์งานประดิษฐ์คิดขยัน เพิ่มรายได้ เพิ่มรายได้ครอบครัวทั่วหน้ากัน ทั้งลูกบาทจัด สรรบันดาลดล ฝ่ายเจ้านายองค์น้อย ก็คอยช่วย โดยเสด็จไปด้วยทุกแห่งหน ตามพระราชโองการพระภูวดล ประชาชนล้วนรำลึกนึกพระคุณ ยามใดเสด็จเยี่ยมราษฎร ใครเจ็บป่วยเดือดร้อนทรงเกื้อหนุน โน้มพระกาย เอื้อมพระหัตถ์มาเจือจุน ปวงประชาอบอุ่นชื่นฤดี ทรงแนะนำวิธีการสร้างอาชีพ ไม่เร่งรีบคอยเรียน รู้ดูวิธี เห็นแนวทางสร้างผลงานสร้างชีวี มุ่งดำเนินตามวิถีทรงแนะไว้ แม้มีน้อยใช้น้อยคอยประหยัด รู้จักจัดใช้งานไม่รั่วไหล ร่วมปรึกษาหาทางแก้คอยทำไป งานใดๆที่ว่าหนักจะเบาคลาย ภาพพระองค์ทรงงานอันแสนหนัก เพื่อราษฎรที่ทรงรักไม่ เหน่งหน่าย อย่าเสโทย้อยหยดพระวรกาย เป็นเครื่องหมายความเมตตาพระภูมิ ทรงเป็นศูนย์รวมพระราช เป็นมงคลได้กราบบาท พระทรงศรี เป็นสายน้ำจะโหล ถโลมดินชุ่มพงพี เป็นหยาดทิพย์ฤดีชุ่มฉ่ำใจ แม้พวกหนู ยังเด็กก็รู้สึก พระคุณท่านจารึกเกินขานไข เราโชคดีได้เกิดเป็นคนไทย ในสมัย ของพระองค์วงจักรีทุกคน จบไปแล้วเรื่องแรก เรื่องที่สองก็จะลองจะ ทำอีก นี่ทุกคน ผมจะมาท่องบทนี่นะครับ สายน้ำชีวิตนี่ สายน้ำชีวิตบทที่สิบสามนะ จากลำธารสายน้อยคอยรินไหล จากขุนเขาเนินไผ ในป่า ในป่ากว้าง ลำธารน้อยลึลอยมาตามทาง บรรจบกับเป็น บรรจบกันเป็นลำรางชลาลัย เป็นแหล่งน้ำอาบน้ำของสัตว์ป่า เป็นบ้านของเหล่าปลาได้อาศัย เป็นหยาดทิพย์ชโลมดินถิ่นฤภัย เขียวชอุ่มทั่วไปทั้งตาปี ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ไหลไหลเอื่อยเอื่อย ผู้คนเหนื่อยคลายร้อนต่างเร็วหรี่ ชวนกันลงแหวกว่ายในนาที บางซักผ้าตักวารีไว้อาบกิน สายธาราบัดนี้สิกว้างใหญ่ ไหลเรื่อยไปสู่มหาชลาสิน จากหัวเขาสูงใหญ่เหนือแผ่นดิน เป็นน้ำตกกระทบหินสนั่นดัง ถึงหน้าฝนน้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำ น้ำเหนือบาดินละลายเซาะแนวฝั่ง ขาดต้นไม้คอยอุ้มน้ำดุจเกราะบัง กั้นดินไว้กันล้นหลั่งกลายเป็นไท ครั้นถึงคราน้ำลดจนเหือดแห้ง ผืนแผ่นดินแตกระแหงก่อทุกข์ใหม่ ข้าวในนาปลาในหนองต้องตายไป เฝ้ารอคอยเมื่อไหร่ฝนจะมา มองมองสายน้ำเปรียบดั่งสายชีวิต ลอยลิขิตเส้นทางไปข้างหน้า โลกวัยเด็กสดใส ใสไร้มายา ชีวิตทุกหรรษาทุกคืนวัน เพื่อเติบโต เริ่มประสบพบปัญหาต้องฝึกใช้ ปัญญาความมุ่งมั่น หากโชคดีญาติมิตรช่วย ช่วยด้วยผูกพัน ปัญหาพันคลี่คลายคลี่คลายหายกังวล หากโชคร้ายเจียนตายต้องฝืนสู้ แม้หดหู่มองทางไหนไม่เห็นผล ไม่เห็นผล ขาดเพื่อนช่วยคลี่คลายหายอับจน ดุจน้ำล้นท่วมพื้นพสุธา ตั้งจิตอย่าท้อลองจังหวะ ชีวิตจะแจ่มผันในวันหน้า น้ำไหล เรื่อยไปไม่จบสิ้น ยังไม่ขุ่นแก่แผ่นดิน น่า น่าสรรเสริญ เปรียบคนคิดก้าวหน้าพาเจริญ มุ่งดำเนินทำความดีมีน้ำใจ หากเป็นสายน้ำใส่ใจ ใสสะอาด บุป บุปผชาติสองฝั่งพังไสว น้ำขึ้น ขุ่น ขึ้น ขุ่นคิดผิดเพราะใคร หากคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัว ตักตะกอนย้อนขยะให้หมดสิ้น ให้น้ำใสรินไหลจนทั่ว จนทั่ว เอื้ออารีจริงใจไม่ถือตัว ความ ความหมองมัวจางไปใจเบิกบาน ปล่อยน้ำขุ่นทิ้งไปไม่เฝ้าคิด เปิดน้ำใสสร้างมิตรสมัครสมาน ไมตรีจิตปกครองผ่องไพพาน สุสานเมตตา ทำจิตใจ จบแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย